ได้มาแล้วครับพี่ๆนะครับ สวัสดียามกลางวันวันนี้ครับพี่ชายนะฮะวันนี้ครับได้พระปิดตาจัมโบ้หนึ่งมาเป็นที่เรียบร้อยเลยครับนะวันนี้ของเข้ามาพี่นะฮะหามาให้พี่น้องได้นะฮะบูชากันพี่ชายนะครับรายการนี้ครับนะผมบอกเลยว่าเป็นรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นหนึ่งจัมโบ้หนึ่งนะครับนะฮะย้ำอีกครั้งว่าเป็นจัมโบ้หนึ่งนะครับรุ่นหนึ่งนะพี่นะครับเป็นเหรียญจำพระปิดตาจัมโบ้เป็นรุ่นมหานิยมอีกหนึ่งรุ่นพี่นะครับวันนี้ครับได้มาพอสมควรนะครับนะเต็มหน้ากระดานพอดีเลยครับแล้วก็มีอ่าพระในพิธีนะครับแล้วก็เป็นรายการลุ้นที่ได้มานะครับก็วันนี้ครับนะได้มาพอประมาณนะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้พี่นะฮะราคาก็แรงกว่าเดิมนิดเดียวครับนิดเดียวจริงครับราคาแรงกว่าเดิมนิดเดียวครับหลักร้อยร้อยขึ้นร้อยนิดบวกกันแต่เมื่อก่อนห้าร้อยก็เป็นหกร้อยประมาณนี้พี่ชายนะครับนะต้องสู้อีกนะฮะต้องสู้ตอนนี้ก็ราคาอ่าเริ่มหายากและก็เป็นที่นิยมด้วยพี่นะครับเป็นที่นิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับมาปิดตาจัมโบ้เดี๋ยวเรามาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยครับสำหรับวันนี้พี่นะครับมาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยครับเป็นเนื้ออ่าองค์แรกกันเลยครับ รายการแรกวันนี้ครับมาเป็นพระนะฮะปิดตานะฮะตะกรุดทองคำพี่รายการนี้ครับเป็นเนื้อขาวสมเด็จครับ รายการนี้เป็นเนื้อขาวสมเด็จนะครับติดตะกรุดทองคำนะครับเป็นรายการบนสุดนะครับ นะฮะรุ่นนี้จะติดตะกรุดแค่ดอกเดียวนะครับนะเป็นตะกรุดทองคำดอกเดียวนะครับนะฮะนี่ ด้านหลังสวยๆคมๆนี้พี่เลข code number หนึ่งสามห้านะครับเลข code number หนึ่งสามห้านะพี่จ๋าครับรายการนี้นะครับรายการนี้ราคาเดิมพี่ชายนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการนี้ราคาเดิมนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับนะตะกรุดทองคำนะครับพี่ชายนะฮะ ต่อมารายการที่สองครับนะรายการนี้เป็นอ่านี่ รายการนี้เป็นเนื้ออิฐลงรักครับนะฮะ ปิดแผ่นนะอันนี้ปิดแผ่นทองแผ่นเงินนะพี่ตรงนี้นะฮะ เนาะปิดแผ่นทองนะครับนี่ ปิดแผ่นทองพี่นะฮะคมๆแบบนี้เลยพี่ชายนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์เก้านะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์เก้านะครับนี่ นี่มีผงนะนี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยพี่นี่ครับนี่ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์เก้านะพี่จ๋านี่ฮะลงอิฐเนื้ออิฐลงรักครับ นะฮะรายการนี้เปิดปันอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับเปิดเป็นปันที่ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สองนะครับ ต่อมารายการที่สามนะครับเป็นรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตนะครับติดตะกรุดเงินสามดอกครับนะฮะตะกรุดเงินสามดอกพี่รายการนี้ราคาเดิมนะครับน้องขอราคาเดิมนะครับราคานี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์นะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองศูนย์นะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทราคาเดิมพี่ชาย ราคานี้เจ็ดร้อยบาทราคาเดิมนะครับนะในองค์ที่สามนะครับ ต่อมาองค์ที่สี่ครับนะรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตนะครับเป็นเนื้อเขียวมรกตเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่แปดนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่แปดพี่รายการนี้เปิดอยู่ที่สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับรายการนี้เปิดอยู่ที่สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับพี่รายการที่สี่นะครับเนื้อเขียวมรกตนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่ห้าครับนะฮะรายการที่ห้านะครับรายการนี้เป็นเนื้ออิฐลงรักนะฮะติดแผ่นทองครับอ๋อเมื่อกี้แผ่นเงินแน่เลยพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับอันนี้ปิดแผ่นทองอ๋อทองสีนี้ นี่ครับทองก็สีนี้ครับสวยมากนะครับนี่ นี่ครับรายการนี้ติดแผ่นทองครับ รายการนี้ครับเปิดอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับนะองค์นี้ห้าร้อยบาทนะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับนี่ ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ห้านะครับพี่ชายนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่หกครับนะฮะรายการนี้เนื้อผงธูปกวนอูนะครับนี่เนื้อผงธูปกวนอูนะครับนะกำไลติดตะกรุดเงินหน้าแข้งเป็นตะกิดตะกรุดทองฝาบาทนะครับเลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งพี่จ๋าเลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งครับนี่ ด้านหลังคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะด้านหลังคมๆสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ชาย นี่ฮะ รายการนี้เปิดอยู่อ่าเจ็ดร้อยบาทนะเอ้ยรายการนี้เปิดอยู่แปดร้อยบาทตัวทีพี่นะฮะแปดร้อยบาทนะครับตะกรุดกำไลเงินตะกรุดทองฝาบาทนะครับรายการนี้แปดร้อยบาทนะครับนี่ นี่ฮะ เจ็ดร้อยบาทแล้วกันพี่นะครับคิดเท่าสามดอกไปเดี๋ยวจะจำราคาง่ายรายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ ลองเลือกดูนะชอบถูกใจรายการไหนปิดกันเข้ามาได้เลยพี่นะครับนี่ เจ็ดร้อยบาทนะครับองค์นี้สวยๆเลยพี่ นี่ฮะ มาเลยกันต่อพี่ชายครับรายการต่อไปครับรายการที่เจ็ดครับนี่ รายการที่เจ็ดครับโอ้โหสวยๆเลยพี่รายการนี้นะฮะ รายการนี้สวยๆเลยครับ นี่ฮะ โอ้โห สุดจัด รายการนี้เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งสามครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งสามครับนี่ นะครับเนื้อเขียวมรกตติดแผ่นตะกรุดเงินนะครับรายการนี้ผมขอแค่สี่ร้อยห้าสิบพอนะครับรายการนี้ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายนะครับรายการนี้ นี่ครับ นี่ครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายต่อมาเป็นรายการถัดไปครับรายการนี้ครับเป็นรายการในพิธีนะครับรายการนี้จะไม่มีอยู่ในรายการลุ้นโชคนะครับ รายการนี้จะไม่มีอยู่ในการลุ้นโชคนะครับเลขโค้ดเบอร์หกศูนย์ศูนย์นะครับ รายการนี้น่าจะเป็นเนื้อศิลาแลงหรือเนื้ออิฐเนี่ยครับ รายการสีนี้นะครับ นี่ฮะสวยๆเลย เลขโค้ดเบอร์หกศูนย์ศูนย์นะครับ รายการนี้ขอแค่สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีพี่สามองค์ หนึ่งพัน บาทนะครับหลังจากนี้จะเป็นรายการสามองค์ หนึ่งพัน บาทหนึ่งองค์เดียวสี่ร้อยบาทนะครับไม่สามารถลดได้พี่นะครับนะได้มาราคาแบ่งปันพี่นะครับก็ สุดๆแล้วพี่นะฮะบวกมานะครับได้บวกมานะครับองค์เดียวผมต้องขอสี่ร้อยนะพี่ชายนี่ครับพี่ดูมวลสารนะครับ นี่ฮะ นี่ครับพี่ดูมวลสารนะครับนะ เต็มกราฟพี่นะครับเต็มระบบนะฮะนี่พี่ดูนิ้วมือครบสวยนะ นี่ฮะองค์นี้สี่ร้อยนะครับหลังจากนี้สี่ร้อยบาทแล้วนะ นะฮะสามองค์หนึ่งพันบาทนะครับพี่ชอบถูกใจไหนปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเนื้อใบลานนะครับพี่ชายรายการรายการที่เก้านะครับเนื้อใบลานเลข code number พี่นะสองหกสามศูนย์นะครับเนื้อใบลานนะครับ นี่รายการนี้สวยเลยนะครับรายการนี้สวยเลยนะครับนี่นี่ฮะอันนี้รายการที่เก้านะครับ ไปรายการที่สิบครับรายการที่สิบเป็นเนื้อใบลานเช่นเคยครับนะฮะแต่มวลสารพี่ผมบอกเลยนะครับว่าแน่นๆนะครับเนื้อใบลานนี้ เนื้อใบลานคชสารนะครับนี่ครับ น่าจะเป็นโรยผงพวกงาพี่นะครับคชสารล้านปีอะพี่ นี่ฮะ เลข code number นะครับสอง เจ็ดแปดหกนะครับสองเจ็ดแปดหกนะพี่ นี่ฮะองค์ที่สิบนะครับนี่ ด้านหลังยังสวยนะพี่นะด้านหลังยังสวยเลยพี่ นี่ครับพี่ดูความคมของเส้นนะฮะ โอ้โห นะฮะ คมชัดไม่มีเส้นขาดเลยพี่นี่ฮะองค์ที่สิบนะครับ ต่อไปเป็นเนื้อศิลาแลงหรือเนื้ออิฐนี่ครับนะอีกหนึ่งรายการครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับพี่ดูเลข code number ห้าหนึ่งสองครับเลข code number ห้าหนึ่งสองพี่รายการนี้นะครับนะผมขอที่นะฮะสี่ร้อยบาททุกองค์แล้วนะสี่ร้อยบาททุกองค์นะที่ผมแจ้งไว้นะครับนะ นี่ครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สองเป็นเนื้อเขียวมรกตพี่เลข code number หูเลข code number เบิ้ลด้วย นะฮะสองสองหกหกเลยพี่นะครับสองสองหกหกเลยครับนะรวมกันได้แปดแปดนะฮะรวมกันได้แปดแปดพี่นะฮะพี่ดูงานครับ อย่างนูนครับนะนูนสวยคมนะฮะ นูนสวยคมพี่นะฮะรายการนี้รับไปพี่ชายนะครับ นะฮะ ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบสามครับเป็นเนื้อใบลานนะครับคชสารล้านปีนะครับเลข code number สองเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับรายการที่เลข code number สองเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับนะองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับ นี่ฮะเนื้อใบลานนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สี่เลข code number สองเจ็ดสี่หนึ่งนะครับเลข code number สองเจ็ดสี่หนึ่งนะครับนี่ฮะเนื้อใบลานนะพี่นี่ฮะสวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ฮะรายการนี้รายการที่สิบสี่ครับต่อมารายการที่สิบห้านะครับ เลข code number สองสองห้าศูนย์นะครับเลข code number สองห้าศูนย์ครับรายการนี้ครับเนื้อขาวสมเด็จนะครับ เนื้อขาวสมเด็จพี่รายการนี้นะครับนะรายการที่สิบห้านะครับพี่ชายนะฮะ ต่อมารายการที่สิบหกครับเนื้อเขียวมรกตเลข code number สองสองศูนย์หนึ่งนะครับ เลข code number สองสองศูนย์หนึ่งครับนี่ สวยจัดนะครับรายการที่สวยจัดนะครับ นี่ครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่เจ็ดเนื้อเขียวมรกตอีกหนึ่งองค์ครับเลข code number สองสองหนึ่งหกครับ เลข code number สองสองหนึ่งหกครับ นี่ฮะ นี่ครับยังสวยเลยพี่นี่ครับ รายการนี้ยังสวยเลยครับ มาเป็นรายการที่สิบแปดนะครับรายการที่แปดเลข code number หนึ่งศูนย์ห้าแปดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับรายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับเลข code number หนึ่งศูนย์ห้าแปดครับรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะครับเท่ากันทุกองค์เลยนะครับมาดูกันที่รายการสุดท้ายนะครับรายการนี้นะครับเลข code number หนึ่งสี่หนึ่งเอ้ยเดี๋ยวผมดูให้ครับเลข code number หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งครับหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งครับรายการนี้องค์สุดท้ายพี่รายการที่สิบเก้านะครับนะลองเลือกชมดูนะพี่นะครับชอบถูกใจรายการไหนปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะฮะพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับใครจะได้เป็นเจ้าของบ้านรีบทักกันเข้ามาได้เลยพี่สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะพี่จัดส่งฟรีทุกบ้านถึงหน้าบ้านนะขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนด้วยพี่ขอบคุณมากๆครับ